แล้วก็เขาอะรู้สึกว่าได้สุ่มของเรื่อยๆนะ
หลายคนอาจจะ
บ่น
ไปทางนู้นมันเลยจะยังไม่ได้มีอะไรที่มันว้าวซ่าขนาดนั้น
มีไว้ข้ามมึงอยู่ใน Gempack แล้วเขานั่นแข่งเข้ามาใน Gempack สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LM Cafe อีกครั้งหนึ่งพบกับผม GM นะและ
นี่เลยครับผม
วันนี้ครับหลังจากที่เราได้ผ่านคลิปเฟซมาอย่างโชคโชนอย่างมากมายนะครับและหัวข้อของเราในวันนี้ครับนั่นก็คือ Gempack ของรางวัลที่ทำให้เกมนี้กลายเป็นจุดสนใจในทุกการแข่งขันครับ Gempack เนี่ยมันคือยังไงครับพี่เดย์
Gempack เนี่ยมันคือของรางวัลใน Armory ครับที่รู้กันก็คือ Gempack อ่ะมันถูกสร้างมาเพื่อ community ของ Flesh and Blood ชาว Flesh and Blood เราไม่ได้ไปแข่งใน Armory ก็ได้นะครับแข่งในทุกงานก็ได้ Gempack มาเลย ซึ่งไอ้ Gempack เนี่ยมันคือของรางวัลที่สุ่มการ์ด promo ข้างในเมื่อก่อนเนี่ยการของรางวัลของ Flesh and Blood เนี่ยดูโปปาเล่มากก็คือถ้าเราไปแข่งใช่ไหมเราจะได้การ์ด
ครับ
promo สามสีอะไรก็ว่าไปแล้วก็ที่หนึ่งได้ cold foil อาวุธของช่วงเวลานั้นนะคือเป็นตัวละครได้อาวุธมันจะมีแบบว่าตัวละครเนี้ยแล้วก็มีอาวุธมาใน promo แล้วคนมันก็แบบว่าไม่ค่อยสนใจการก็ถูกๆกันไปเข้ามาแข่งก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ต้องสุ่มอีกต่างหากเขาเลยเอา Gempack มา
เพราะจากที่ผมจำได้เนี่ยคือด้วยยุคก่อนนะครับมันจะเป็น promo ที่บางใบอ่ะก็จะถือว่าแบบฉลาดล้ำลึกไปเลย
ใช่
ขายได้แพงไปเลยกับอีกประเภทหนึ่งก็คือแบบออกมาทำไม
ใช่ครับ
อะไรแบบนี้มันก็มีได้ถั่วๆกันไป
โลกแฟ้มมากครับตอนนี้ผมเป็นคนที่เก็บ promo ทุกใบนะก็คือโลอ่ะคือแฟ้มมันแบบมีแบบใช้งานไม่ได้ประมาณ 90%
ซึ่งนี่แหละครับด้วยความที่ Gempack นะครับกลายมาเป็นหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของการที่โละทุกอย่างทิ้งเลยเราไม่แจก promo แล้วในงาน Armory ใช่ไหมเราเปลี่ยนมาเป็นการแข่งเพื่อที่จะแบบแย่ง Gempack กันแล้วสำหรับพี่เดย์เนี่ยคิดว่าตั้งแต่การมีอยู่ของ Gempack เนี่ยทำให้แบบ community เป็นยังไงบ้าง
community ครับตอนนี้คือทุกคนนะชอบมากแล้วก็เขาอะรู้สึกว่าได้สุ่มของเรื่อยๆนะด้วยความที่ว่าทุกคนได้ค่อนข้างชัวร์ว่าทุกคนได้ถ้าสมมติร้านมี Gempack แจกพอนอกจากว่าจะมา24คนนะไม่พอเหมือนกันแล้วก็ Gempack ในอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณแค่ได้ Gempack มาเนี่ยคุณยังสามารถเอาไปขายได้เลยนะขายเฉยๆอะซึ่งราคามากกว่าค่าแข่งอีกนะ
ก็ใช่ครับเพราะว่าต้องบอกว่าใน Gempack เนี่ยหลายคนอาจจะ
บ่น
ไปทางนู้นต้องบอกอย่างหนึ่งครับว่าใน Gempack เนี่ยมันมีการสุ่มเนาะตอนนี้เราทำออกมาเรียกว่าอะไรเราเห็น Gempack มา2รุ่นแล้วคือ Gempack 1ตอน Huntress
ใช่
นะครับกับ Gempack 2ที่อยู่ในบล็อก High C ล่าสุดเลยซึ่ง Gempack 1เนี่ย list มันก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมให้คนตัดต่อขึ้นให้นะครับ list มันก็จะมีตามนี้ที่เอาจริงๆแล้วมันก็จะมีพวกแบบการ์ดที่มีมูลค่าสูงอยู่พอสมควรเนาะแต่ว่า Gempack 1เนี่ยมันด้วยความเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อแห่งการเปลี่ยนแปลงมันเลยจะยังไม่ได้มีอะไรที่มันว้าวซ่าขนาดนั้นแต่ Gempack 2เนี่ยแหละมันมีอะไรอยู่ใน Gempack 2บ้างครับที่เป็นพวก M
ต้องบอกอย่างนี้ครับคุณนะ Gempack 1เนี่ยอย่างที่คุณนะบอกเลยก็คือ มันจะมีของแบบของอาชีพนั้นๆอยู่ แล้วก็มีแบบว่าการกลับมาของ
ครับ
Laser Reflex อะไรบ้างคนนิดหน่อยโอเคมีเจเล็กบ้างปะปลายแล้วก็ไม่มี
อืม
M นะถ้าผมจำไม่ผิดใน Gempack 1เหมือนจะไม่มี M มีแต่พวก cool foil แต่ว่าใน Gempack 2เนี่ยมันเพิ่มปริมาณการ์ดเจลิกเข้ามาอีกเยอะเลย แล้วก็เพิ่ม
อืม
M การ์ดเข้ามาด้วย
และรวมถึงพวกแบบ art ใหม่
ใช่
อื
ให้ full art แล้วก็เป็น
ม
rainbow foil ครับ ที่น่าที่แบบผมเห็นชัดเจนเลยที่แบบว่าคนไฮกันก็คือ
อืม
มันเป็นมีดของ assassin
Hunter Glaive
อีกข้างหนึ่งครับอยู่อีกข้างหนึ่งอยู่ใน
อืม
Gempack ซึ่งตอนนี้ราคามันเวอร์วังมากเลยนะ
อืม
คือถ้าคุณได้มาเนี่ยโอ้เรียกว่า
ราคาสูง
เอาไปซื้อแบบของดีๆได้เยอะเลยคือ
อืม
ราคาสูงมาก แล้วเขาดันแถมเข้ามาใน Gempack
ใช่
และมีอย่างหนึ่งนะคือ Gempack เนี่ยทั้งสอง Gempack เนี่ยเขาค่อนข้างการันตีแล้วว่าจะให้
ครับ
full foil ตัวละครหนึ่งตัวมาสุ่มด้วย อย่าง Gempack ที่หนึ่งเนี่ยมันให้อุสริ
อืม ครับ
Gempack สองมันให้ ลิปไท
อื
โอ้โหเรียกว่าเดือด
ม เพราะเหมือนแบบว่า Gempack หนึ่งเนี่ยมันเป็นของ Block Huntress Block Huntress เนี่ยเขาเน้นทางด้านของตัว Assassin เขาก็เลยออกเป็นตัวอุซุริมา
ใช่
อย่างบล็อกเนี้ย High C ก็ตามธีมมันก็คือโจรสลัดอะไรพวกนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น Riptide ก็น่าจะพอเหมาะอยู่พอสมควร ซึ่งนั่นแหละครับ ด้วยความที่เอาจริงๆแล้วพอมันสุ่มมาเนี่ยทำให้ใน Gempack 2เนี่ยผมพูดตรงๆว่าผมชอบเปิดมากเพราะมันมีโอกาสที่จะแบบได้ของดีเยอะด้วยความใส่ M มาอย่างตัวของ Hunter Glaive อย่างตัวมีดของเขาครับอย่าง Call of Wind Salakai ที่เป็นมีดของ
นักเด็ก
Dragonic
นักเด็กเอพอน
ใช่ไหม และไหนพวกแบบของ cold foil ต่างๆ แล้วก็มี cold foil พิเศษอย่าง Boom Grenade
อ้าวใบ
ที่เป็น cold foil
ละ ใบดีใบดี
แล้วแบบตอนแรกคิดว่าเอ๊ะมันก็คงไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ยังแถม airline มาให้อีก แต่ไม่ใช่ airline แบบ cold foil Marvel แต่เป็นแบบ Extant Art อย่างตัวชัมมอเรวิลเลอร์อย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นการ์ดที่มีราคาสูงมาก
อืม
แล้วก็อีกใบหนึ่งที่ผมชอบ 2 ใบเลยที่ผมชอบก็คือ Bolt and Shot แบบ Full Art กับ Nimblism ที่แบบโหเห็นแล้วว้าวมากๆสำหรับแบบทั้งหมดเลยที่แบบอุ้ยดูทำให้แบบว่าของซองรางวัลเนี่ยปกติเนี่ยถ้าสมมติเรามาแข่งสมมติผมอย่างผมแข่ง
อืม
Armory อย่างเงี้ยผมก็จะหวังแค่แบบเปิดซองให้ได้รวยพอแต่อันเนี้ยมันมีลุ้น2ต่อ
อืม
อะไรแบบนี้เป็นต้นใช่ไหมครับพี่เดช
ใช่ครับก็คือคุณแค่มาแข่งในงานนะคุณแทบจะแบบว่าคุณได้ซองกลับบ้านแล้วแล้วคุณก็ได้
อืม
Gempack ไปลุ้นด้วย
อ
อื ย่างที่บอกคือใน
ม
Gempack ต่อๆไปเนี่ยคือมันทำให้เราลุ้นทุกครั้งว่าเฮ้ย Gempack 3อ่ะมันจะมีอะไรมาให้อีกวะคือมันต้องมีของดีที่แบบว่าดีขึ้นไปอีกอ่ะผมสังเกตแล้ว
อืม
Gempack ทุก Gempack อ่ะเมื่อก่อน promo อ่ะคนที่ไม่เล่นบล็อกนั้นอ่ะเขาก็จะไม่รู้สึกอะไรกับของรางวัลใช่ไหม
อืม
คือต้องไม่ใช้นี่เอาไปขายอย่างเดียวแต่ Gempack เนี่ยมันมีของของอาชีพอื่นลงไปด้วยไง
อืม
แบบโคตรล้ำอ่ะบอกเลยแล้วก็ราคาสูงมากๆนะ
อื
ดีสุดไปเลย
ซึ่งนั่นแหละครับด้วยความที่ Gempack เนี่ยมันมีของดีขนาดนี้นะครับทำให้มันเป็นเหมือนหนึ่งในตัวกระตุ้นเศรษฐกิจวงการการ์ดของฝั่ง Flesh and Blood เลยเพราะว่าแบบด้วยการ์ดอะไรต่างๆที่ถ้าสมมุติว่าเปิดได้ดีก็ดีเลยเปิดได้สมมุติว่าอาจจะไม่ได้ดีมากก็เก็บไว้ได้เพราะว่ามันเป็น
อืม
Extant Art สวยๆอย่างเงี้ย
ใช่ซึ่งเนี่ยเรามีแผนเนาะนะก็คือพอ
ครับผม
Gempack 3มาเราก็จะพูดถึง Gempack 3
ใช
มาทำค่ลิปให้ทุกคนดูนะว่าเฮ้ยใบไหนมันดูล้ำๆจังเลยนะอะไรเงี้ย
เพราะว่าเหมือน Gempack ทุก Gempack อะที่มันจะมีแถมตัวละคร cold foil มาให้อะมันจะต้องเป็นแบบตัวละครที่แบบมีผลนะในเกมนั้นๆในบล็อกนั้นๆอะไรแบบเนี้ยอย่างบล็อกเนี้ย High C มันก็เลยเป็น Riptide ที่เป็นนักธนูอย่างเงี้ย บล็อกหน้าผมรู้สึก predict ได้ว่าอาจจะเป็นไรน่าหรือเปล่า
เฮ้ย
เพราะว่าบล็อกเนี้ยเขาถูกดีไซน์มาแล้วว่าพวกอาเซเรียจะไปแล้วเขาก็เลยไม่ทำอาเซเรียออกมาก็เลยทำ Riptide ที่มันมีโอกาสไปต่อได้นี่ไงเพราะฉะนั้นบล็อกถัดไปเนี่ยอาจจะถ้าไม่ใช่ไรน่าอาจจะเป็นเคโยก็ได้เพราะว่ามันเป็นบล็อกเกี่ยวกับแบบ Guardian กับ Brute อย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่เป็นไปได้หมดเลยครับคือรอเลยนะว่า Gempack 3จะเป็นยังไง
ใช่เดี๋ยวพวกเราทำคลิปออกมาแน่นอนนะครับ
ครับรอบนี้คือเอามาป้ายยางก่อน Gempack นะ
สุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าเอ้ย Flesh and Blood เนี่ยของรางวัลอาจจะแบบรู้สึกแบบ so so รู้สึกดูไม่คุ้มอะไรแบบเนี้ยผมอยากให้ลองเปลี่ยนความคิดใหม่เลยเพราะว่าด้วยการมาของ Gempack เนี่ยมันทำให้ของรางวัลเนี่ยมันดูแบบมันดูน่าสนใจขึ้นเยอะเนาะพี่เดช
ใช่ครับจริงๆแล้วอ่ะคุณลองเปิดใจมาลองเล่นดูนะ Flesh and Blood สนุกกว่าที่คุณคิดก็ของรางวัลที่เขาให้มาดีมากๆเลยนะ
เราต้องมารอดูกันแล้วครับว่าในอนาคต Gempack 3 จะเป็นอะไรซึ่งแน่นอนผมกับพี่เดย์จะทำออกมาแน่นอนครับแต่ว่าในคลิปนี้เราแค่มาป้ายยาและบอกถึงเมื่อก่อนว่าก่อนที่จะมาเป็น Gempack ที่แสนหรูหรานี้
มืดจุดมืด
ใช่เราเค
รับ
ยรับแบบ
promo
promo อะไรก็ไม่รู้มาอยู่ promo แบบเอามาทำไมอะไรแบบนี้อยู่ก็สำหรับวันนี้ผมเจมส์นะและ
มีได้ครับ
ขอตัวลาทุกคนแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ